มาต่อกันกับอีกประเด็นหนึ่งผู้ฟังคะเรื่องของ Digital Wallet ค่ะเมื่อวานนี้นะคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยออกมาเปิดเผยนะคะหลังจากการประชุมครม.ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นนะคะได้มีมติรับทราบข้อเสนอแนะนะคะเพื่อป้องกันการทุจริตในโครงการ Digital Wallet ตามที่ปปช.เนี่ยเสนอนะคะได้มอบหมายค่ะให้คณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet เนี่ยรับไปพิจารณาเพื่อได้ข้อยุติแล้วก็นำเสนอต่อครม.เนี่ยนะคะภายใน สามสิบ วันค่ะตามที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้แจ้งกับสื่อมวลชนไปแล้วเนี่ยนะคะเมื่อช่วงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ซึ่งเนี่ยนะคะนอกจากนั้นค่ะทางนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยนะคะก็ยังได้เปิดเผยต่อไปอีกนะคะโดยบอกว่าในกรณีค่ะของทางสภาพัฒน์เนี่ยนะคะหมู่ฝั่งก็คงจะจำกันได้ที่เป็นประเด็นกันออกมาที่ทางด้านของสภาพัฒน์เนี่ยนะคะได้ขอให้มีการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ย ในประเด็นประเด็นนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกันกับทางคุณดนุชาพิชยนันท์เลขาสภาพัฒน์แต่ก็ทราบมาก่อนแล้วเพราะว่าคุณดนุชานั้นได้มารายงานตนแล้วก่อนที่จะมีการแถลงข่าวซึ่งก็ให้เกียรติทางสภาพัฒน์เป็นผู้แถลงข่าวไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายกบอกว่าก็อย่างที่บอกนั่นแหละตนไม่เคยสั่งให้เลขาสภาพัฒน์ และเลขาสภาพัฒน์เองก็ให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าผมไม่เคยสั่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของความอิสระของหน่วยงานอิสระไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยผมไม่มีอำนาจในการไปสั่งผมอยากจะฝากข้อคิดว่าการมีอิสระไม่ได้หมายความว่าจะไม่คำนึงถึงชีวิตความเป็นอยู่ของ ประชาชนและก็ความเดือดร้อนของประชาชน พอถามถึงกรณีที่ท่านนายกเนี่ยนะคะมีการโพสต์นะคะลงใน Twitter เดิมด้วยว่า X เนี่ย ว่าอยากจะให้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินเป็นการด่วนเพื่อพิจารณาลดดอกเบี้ยอยากจะประชุมเมื่อไหร่ นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่ได้ดูนะคะที่ความอยากหรือว่าความเป็นไปได้ยังไงค่ะเพราะว่าเชื่อว่าเรามีข้อมูลใหม่จากทางสภาพัฒน์มาแล้วการประชุมเนี่ยเข้าใจว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะในเดือนเมษายนค่ะก็คิดว่าอีกตั้งสองเดือนนะคะก็อยากจะรบกวนแล้วก็อ้อนวอนวิงวอนจะใช้คำอะไรก็ตามนะนะลองพิจารณากันดูค่ะนะคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ออกมาวิงวอนให้ทางแบงก์ชาตินั้นนะคะจัดการประชุมกนง.กันเป็นการด่วนแล้วค่ะเพราะว่าถ้าเมษายนเนี่ยมันก็คงจะไม่ทันนะคะส่วนทีนี้ทางด้านของเลขาสภาพัฒน์ค่ะเมื่อวานนี้ก็ออกมาย้ำนะคะผู้ฟังว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะต่ำกว่าที่คาดเอาไว้แล้วก็ตัวเลขหนี้ที่ค้างชำระนะคะระหว่าง หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยรวมไปถึงหนี้เสียก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมีการคุยกันกับธนาคารแห่งประเทศไทย ส่วนที่ก่อนหน้านี้ได้คุยกันกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นก็เป็นการคุยกันแต่ว่าไม่ได้จริงจังอะไรเพราะยังไม่มีตัวเลขในมือตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังไม่ออกผู้สื่อข่าวก็ถามว่าจะมีการพูดคุยกันกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการหรือไม่ เลขาสภาพัฒน์ก็บอกว่าจริงๆเนี่ยพูดกันตลอดเดี๋ยวจะมีการคุยกันว่าจะเป็นยังไงบ้างซึ่งทางนี้ก็ต้องเข้าใจธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยเพราะกนง.เนี่ยมีกรรมการอีกหลายคนต้องอาศัยการพูดคุยในกนง.อยู่ที่ตัวกนง.เองส่วนกนง.เนี่ยก็ควรจะเรียกประชุมนัดพิเศษหรือไม่นั้นไม่มีความเห็นในเรื่องนี้แล้วแต่นะคะกนง.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายทางด้านการเงินเนี่ยนะคะจะเป็นผู้พิจารณา พอถามย้ำว่ายืนยันหรือเปล่าว่าจะให้กนง.เนี่ยลดดอกเบี้ยนโยบาย ทางเลขาสภาพัฒน์ก็บอกว่าจริงๆเนี่ยอยากอยากให้พิจารณาเรื่องของมาตรการทางการเงินซึ่งไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวแต่ว่ามันมีเรื่องอื่นๆด้วยน่าจะพิจารณาดูด้วยว่าจะทำยังไงเนื่องจากปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งนายกเองก็ไม่ได้กดดันผมนะคะเลขาสภาพัฒน์บอกเลยว่านายกไม่ได้กดดันผมจริงๆเนี่ยผมเห็นตัวเลขก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมันก็น่าจะลองพิจารณาดูนะในเรื่องของมาตรการทางด้านการเงิน ในขณะที่ทางด้านของโฆษกค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะคุณชัยวัชรงค์เนี่ยก็ออกมาบอกว่าเมื่อทุกฝ่ายเนี่ยเห็นตัวเลขประเมินภาวะเศรษฐกิจของทั้งสภาพัฒน์นะคะแล้วก็กระทรวงการคลังที่มันสอดคล้องกันแบบนี้แล้วเนี่ยจึงเป็นเวลาที่ทุกหน่วยงานควรจะประเมินและพิจารณาการทำงานของตนเองว่าต้องปรับแก้ส่วนไหนเพื่อให้เกิดผลดีสูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนแม้รัฐบาลจะดำเนินการทุกทางแล้วก็ตามแต่ว่าการขับเคลื่อนสภาวะทางเศรษฐกิจของทั้งประเทศนั้นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ฟังคะในหน้าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเนี่ย <coughs> ก็ลงพาดหัวกันเอาไว้อย่างที่ไล่เรียงไปตอนช่วง เริ่มต้นรายการนะคะที่บอกว่ากูรูค้านประชุมกนง.นัดพิเศษชี้ลดดอกเบี้ยเนี่ยไม่หนุนเศรษฐกิจทันทียังไม่เข้าข่ายวิกฤตค่ะก็มีข่าวกันออกมานะคะจากท่าทีแหละค่ะของบรรดาผู้รู้ทั้งหลายแหละอย่างศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยออกมาบอกเลยว่าสถานการณ์ในขณะนี้มันยังไม่วิกฤตนะคะเช่นเดียวกันกับ ที ดี อาร์ ไอ ค่ะก็ออกมาระบุเอาไว้เช่นเดียวกันว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดเลยไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นได้นะคะเช่นเดียวกันนะคะกับหลายๆส่วนแล้วค่ะที่ตอนนี้นะคะก็รอนะคะประเด็นและท่าทีต่างๆที่มีกันออกมาจากทางแบงก์ชาตินะคะ ดูเหมือนว่าเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวเองก็พยายามที่จะสอบถามเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะของทางแบงก์ชาติแต่ว่าก็ยังไม่มีปฏิกิริยาตอบรับออกมาจากแบงก์ชาตินะคะว่าจะมีการเรียกประชุมด่วนคณะกรรมการนโยบายทางด้านการเงินหรือว่ากนง.นะคะเป็นการด่วนเพื่อที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงตามที่กำลังได้รับแรงกดดันมาจากนายกรัฐมนตรีจากรัฐบาลนะคะแล้วก็จากทางสภาพัฒน์นะคะหรือไม่ล่ะค่ะอ่ะก็เป็นประเด็นนะคะที่ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งแหละค่ะคุณผู้ฟังคะ